แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ พรรคเพื่อไทยส่งอนุวัธลงสมัครรับเลือกตั้งนายก อบจ.แพร่ และส่งผู้สมัคร ส.อบจ.แพร่ครบทุกเขตเลือกตั้งค่ะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ลานวัฒนธรรม อบจ.แพร่ ซึ่งเป็นสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ หรือ ส.อบจ. และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ หรือ นายก อบจ. โดยวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัคร ภายหลังที่ ส.อบจ. และนายก อบจ. ดำรงตำแหน่งครบวาระลงเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ทางผู้อำนวยการการเลือกตั้ง อบจ. แพร่ได้ประกาศให้มีการรับสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 23-27 ธันวาคม 2567 สำหรับบรรยากาศการรับสมัครรับเลือกตั้งเป็นไปอย่างคึกคัก มีทั้งผู้สมัครและกองเชียร์ที่ขนกันมาให้กำลังใจ มีทั้งผู้สมัครหน้าใหม่และอดีต ส.อบจ. อดีตนายก อบจ. ลงชิงชัยกันในสนามนี้ค่ะ ในส่วนของตำแหน่งนายก อบจ. แพร่ วันแรกช่วงเช้ามีผู้สมัคร 2 คน คือนายประสงค์ ชุ่มเชย ผู้สมัครอิสระ ซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และอดีต ส.อบจ. แพร่ ได้หมายเลข 1 และนายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ ผู้สมัครในนามของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นอดีตนายก อบจ. แพร่หลายสมัย ได้หมายเลข 2 สำหรับตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นั้น มีผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยครบทั้ง 24 เขต รวมไปถึงในนามอิสระ โดยมีทั้งอดีต ส.อบจ. และผู้สมัครหน้าใหม่ยื่นใบสมัครเข้ามาชิงชัยในเขตพื้นที่ของตนเองในสังกัด ซึ่งผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยแบ่งตามเขตของแต่ละอำเภอได้ดังนี้ค่ะ อำเภอเมืองแพร่ เขตเลือกตั้งที่ 1 นายผดุงเกียรติ เอื้อระพีกุล ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 จ่าสิบเอกยุทธ แสงคำมา ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 3 นางมยุรี ยาวิชัย ได้หมายเลข 1 เขตเลือกตั้งที่ 4 นายสัง สงพิมพ์ ได้หมายเลข 1 เขตเลือกตั้งที่ 5 นายกสาร อินทรรุจิกุล ได้หมายเลข 1 เขตเลือกตั้งที่ 6 นายปัญจพัฒน์ สิริกรวัฒนกุล ได้หมายเลข 2 อำเภอสูงเม่น เขตเลือกตั้งที่ 1 นายวสุ แสงสุพรรณ ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 นายเจริญ สมปาน ได้หมายเลข 3 เขตเลือกตั้งที่ 3 นางสุขาวดี วังคำ ได้หมายเลข 1 เขตเลือกตั้งที่ 4 นายทศนาถ สำเนียง ได้หมายเลข 1 อำเภอเด่นชัย เขตเลือกตั้งที่ 1 นายอนันต์ กาดสมบูรณ์ ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 นายวังสาคร หมั่นขีด ได้หมายเลข 2 อำเภอลอง เขตเลือกตั้งที่ 1 นายแสงสว่าง เสือขำ ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 นายบุญโชติ ยานสกุล ได้หมายเลข 1 เขตเลือกตั้งที่ 3 นางสาวพยอม ขุนชุ่ม ได้หมายเลข 2 อำเภอวังชิ้น เขตเลือกตั้งที่ 1 นางกุลชา บันสว่าง ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 นายปฏิพล จอมดวง ได้หมายเลข 2 อำเภอ 2 เขตเลือกตั้งที่ 1 นายสนิทเวียงนาคได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 นางสาวอาทิตยาอินชัยได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 3 นายเทียนชัยไพรกลางได้หมายเลข 2 อำเภอร้องกวาง เขตเลือกตั้งที่ 1 นายมังกร ชื่นสนธิพันธ์ ได้หมายเลข 2 เขตเลือกตั้งที่ 2 นายธีรยุทธ์เอกจิตได้หมายเลข 1 เขตเลือกตั้งที่ 3 นายโชคชัยพันศิริวัลได้หมายเลข 1 อำเภอหนองม่วงไข่ เขตเลือกตั้งที่ 1 นางสาวอันทิวันลือวัฒนานนท์ได้หมายเลข 2 ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศแบ่งเขตการเลือกตั้ง สอบจ.แพร่ออกเป็น 24 เขตเลือกตั้ง โดยมีสมาชิกเขตเลือกตั้งและ 1 คนดังนี้ อำเภอเมืองแพร่แบ่งเป็น 6 เขตเลือกตั้ง อำเภอสูงเม่นแบ่งเป็น 4 เขตเลือกตั้ง อำเภอร้องกวางแบ่งเป็น 3 เขตเลือกตั้ง อำเภอลองแบ่งเป็น 3 เขตเลือกตั้ง อำเภอ 2 แบ่งเป็น 3 เขตเลือกตั้ง อำเภอเด่นชัยแบ่งเป็น 2 เขตเลือกตั้ง อำเภอวังชิ้นแบ่งเป็น 2 เขตเลือกตั้ง และอำเภอหนองม่วงไข่แบ่งเป็น 1 เขตเลือกตั้ง รวมจำนวนทั้งสิ้น 24 เขตเลือกตั้ง เท่ากับมี สอบจ.จำนวน 24 คน โดยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ประกอบไปด้วยนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล นายประสานชมพูอิน พันตำรวจเอกมนัสเกิดสุโข นายสุภชัยธานขันธ์ และนายสมชัยอัมพันการ ซึ่งจะอำนวยการกำกับดูแลการดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ให้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ถูกต้อง บริสุทธิ์ และเที่ยงธรรม จะมีการเลือกตั้งสมาชิกอบจ.และนายกอบจ.ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ค่ะ
เขากำลังสัมภาษณ์
เบอร์ 2
ขึ้นมา เฮ้ยนี่ก็ไปกับกำเจ๊
เดี๋ยว ตรงนี้
อ้าวมา
ตรงนี้
มาแล้วครับ
ไป
ไปข้างหลัง
ไปไปไปข้างหลังจะไป
ไว้ไปไหนไว้ เอาใส่คอนะครับเนาะ
เบอร์สองสู้สู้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 เพื่อไทยสู้สู้เพื่อไทยสู้สู้เพื่อไทยสู้สู้เบอร์สองสู้สู้เบอร์สองสู้สู้ ยกทีม
เบอร์สองยกทีมเบอร์สองยกทีมเบอร์สองยกทีม ยกทีม ยกทีม ยกทีม
ท่านคะ การต่อสู้สนามเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ ท่านลงในสนามพรรค ในนามกลุ่มคะ
กลุ่มเราได้ลงในนามพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งผู้สมัครลงครบทุกเขตไหมคะ
ครับทั้ง 24 เขตกับ 1 นายกอบจครับ
ตกลงท่านได้เบอร์อะไรคะ
เบอร์ 2 ครับ
หลังจากได้เบอร์แล้วท่านจะไป ไหว้พระขอพรตรงไหนบ้างคะ
ก็ เดี๋ยวก็รอสมัครพรรคพวกก่อนครับ คงจะไปหลายแห่งครับ
ท่านมั่นใจว่าการลงสนามเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ คาดว่าประชาชนจะให้ความสนับสนุนท่านเหมือนกับสมัยก่อนไหมคะ
ครับก็จากการที่เราได้ ทำหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างก็คิดว่าประชาชนก็คงได้เห็นผลงานต่างๆนะครับ ก็คิดว่าคงจะได้รับ ความกรุณาจากประชาชน ดูจากผลงานต่างๆที่เราได้ทำไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
มือข้างบนครับมือข้างบน
นายก
เปลี่ยนหาย
ครับ
นี่ผมผู้สมัครอยู่นี่เนาะ
ผู้สมัคร
ร้อยนะ
เบอร์สอง
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจ
เขาบอกแค่เสียงดังเร็ว
ขอบคุณครับ ครับ เอาหมูโต้กันไหม ครับ น้องท้องน้อย หักหัวก้อมตรงนี้ด้วย
หนึ่งสอง โอเค แป๊บ
อ้าวฝากช่วยเหลือกันตี จะได้มาช่วยกันทำงานเนาะ
ครับในนามพรรคเพื่อไทยนะครับในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ขอฝากท่านนายกอนุวัฒน์ วงศ์วรรณนะครับ เบอร์ 2นะครับ และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ทั้ง 24 เขตนะครับซึ่งอาจจะมีเบอร์ที่แตกต่างกันบ้างนะครับในเรื่องของนายกในเรื่องของสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับยังไงก็ฝากท่านนายก อนุวัฒน์ วงศ์วรรณนะครับเบอร์ 2นะครับ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ก็
พรรคเพื่อไทย
โปรดเลือกพรรค เพื่อไทยทุกเขตนะครับทั้ง 24 เขตนะครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะโอ้ยสวย เบอร์หนึ่งเหมือนกันนะ เทนไปไหนอะนะ
อ้าวเบอร์หนึ่งใช่
นี่งาม คนไทยงามกูคนเนาะ
ตะโพเขียวนะ
เดี๋ยวอย่าเข้าค่ะเข้าอย่าออกมันอยู่หน้ามันเหมือนกัน ถ่ายเลย
โอเค
ท่านนายกมายืนข้างหน้าอีกภาพนะ มายืนหน้าสุด
เยี่ยม
ยก